จริงๆป้าว่าจะทำหมีปั่นกาแฟนะคะพอดีว่ามีนมหมีเหลือกระป๋องเดียวเนาะกำลังจะทำสูตร มีเด็กนักเรียนมาขอซื้อนะคะเพื่อนๆนมหมีโอริโอวันนี้เลยเอาสูตรนมหมีโอริโอไปก่อนเลยนะคะเพื่อนๆถ้าเราใช้ฝาโดมเราก็ราดด้วยซอสช็อกโกแลตข้างบนก็ได้นะคะ มันจะได้เพิ่มความสวยงามเนาะแต่อันนี้ฝาป้าหมดนะคะเหลือแต่แก้วฝาหมดฝาโดมไม่มีมันก็มีเหลือแต่ฝายกดื่มก็เลยต้องใช้ฝาปิดที่แรกเราราดซอสช็อกโกแลตไม่ได้นะคะสูตรก็ตามนั้นเลยนะคะเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวเที่ยวหน้าป้าจะทำให้นะคะนมหมีกาแฟเดี๋ยวเราจะมาฝากกันนะคะ ที่วันเสาร์อาทิตย์นี้เขาจะมีคอนเสิร์ตใหญ่นะคะเป็นคอนเสิร์ตใหญ่เป็น Big Mountain ของเขาใหญ่ มาถ้ายุ่งมากๆเสาร์อาทิตย์ป้าอาจจะไม่ได้ลงสูตรสัก 2-3 วันนะคะเพื่อนๆถ้าสมมติว่ามันยุ่งเนาะเพราะว่าคนมาเที่ยวเยอะนะคะเด็กน้อยวัยรุ่นเข้ามาเที่ยวเราก็จะค่อนข้างยุ่งนิดนึงนะคะเป็นช่วงที่แบบว่า ขายดีนะคะเพื่อนๆนะคะก็จะขายดีกว่าปกตินิดหน่อยนะคะมันก็เลยจะบางทียุ่งทั้งวันเลยกระทั่งว่ากลับ ป้าอาจจะไม่ได้ทำสูตรนะคะก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์บางทีอาจจะสัก 3-4 วันนะคะเราจะไม่ได้ลงสูตรให้แต่คลิปขายเราก็จะลงให้เป็นปกตินะคะทุกคนแล้วก็ช็อตนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมนะคะสำหรับเพื่อนทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะคลิปหน้าสัญญาเลยว่าจะคือเป็นนมหมีกาแฟนะคะตามสัญญา พอดีเลยเหลือนมหมีอยู่กล่องเดียวพวกหนูนี่เอาโอริโอปั่นพอดีเลย ทำโอริโอปั่น คนสวยไง นมหมีโอริโอปั่นจ้า น้ำแข็งนะจ๊ะ คุยกับกล้อง <laughs> คุยกับกล้องค่ะลูกค้าตัวน้อยค่ะเพื่อนๆสั่งนมหมีโอริโอพอดีเดี๋ยวทำสูตรพอนมหมีหนึ่งกระป๋อง ใส่นมข้นจืดเนาะใช้นมหมีกระป๋องสีฟ้านมข้นจืด30นะจ๊ะ นี่นมข้นจืด30นะคะทุกคนพอเราใช้นมหมีกระป๋องสีฟ้านะคะต้องใส่นมข้นจืดด้วยกระป๋องสีเหลืองมันหมดนะคะทุกคนวันนี้นมหมีขายดีจ้ะ นมข้นหวาน30สูตรปกตินมข้นหวาน30นะจ๊ะ น้ำเชื่อม20แต่ว่า แต่น้ำเชื่อม20คือปกติแต่อันนี้คือวัยรุ่นกินนะคะวัยรุ่นกินหวาน จะใส่เพิ่มนิดนึง แต่ถ้าเป็นสูตรปกติของเราเราใส่นมข้นหวาน30น้ำเชื่อม20นะคะทุกคนเพราะนมหมีเนี่ยเขาออกหวานนิดๆถ้าเยอะแล้วมันจะเลี่ยนนะคะ เสร็จเรียบร้อยตัดเกลือนิดนึง ลูกค้านั่งคอยนะคะนี่ขออนุญาตลูกค้า ในการทำสูตรเพราะเหลือนมหมีกระป๋องเดียว ไปเลยจ้า สวยงาม ด้วยซอสช็อกโกแลต ใส่โอริโอวันนี้โอริโอหมดนะคะเพื่อนๆ เราก็เลยใช้ครีมโอแทน โอ้ได้เยอะอยู่ ฝาหมด ฝาคว่ำเหลือเลย เราใช้ฝานี้ในการปิด น้ำปลาโรริโอ เสร็จเรียบร้อยจ้ะ เหลือตังทอนนะลูกอันนี้ปลาโรริโอ45นะลูกนะ บอกได้จะนะพี่ชายไปบ้านมันจะลำบากกัน มันจะเสียเวลาไงเล็กรู้ไหม นั่งรถโดยสารใช่ไหมเอารถเกิดไปไหน อ๋อ เออ รถโดยสารจะต้องมานั่งคอยกว่าเขาจะออกในเวลาเขาแต่พอได้เวลาเขาต้องออกนะเพราะคันใหม่มาเชยไว้ บ้านเราขี่มอเตอร์ไซค์เขาใหญ่ได้มันก็เก่งนะจริงๆในตลาดที่ว่าจะออกมาเขาใหญ่รถเยอะ ไม่เกี่ยวใจกันไหม เออไม่ใช่เขาเกี่ยวใจกันที่ไหน อยากเป็นจับตายอยู่ พี่จ้า พี่แก้พี่โรถ จ้ะ ไม่ได้กินข้าวแล้วบ้านอีกหมด
ไม่ทำไมในทางนี้
ไม่ใส่น้ำแข็ง
โอ้ช่วงงานวัด
ไม่ได้อันนี้มันเต็มไปใส่ถุงสำรองไว้
อันนี้มันต้องทำไว้เยอะๆชอบพี่บางคน
บอกเลยนะคะมันลงไปเลยมันออกมาจากงานยาก
แล้วน้ำแข็งก็มดค่ะ